เอาครับก็สวัสดีตอนนี้ชม game FC 25 นะครับ ถือว่าถ้าย้อนไปในเมื่อ EP แรกนะครับ ถือว่าเราสร้างทีมมานี้ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าพอที่จะไปลุยแรงได้นะครับ แต่ตอนนี้ EP 2 ของผมเนี่ย ดูคุณผู้ชมดูผลงานผมทำจนลุยแรงได้นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าใน EP หน้าเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นตัวนี้แล้วนะครับ ผมไปทำ sbc มา น้องหินของผมเองนี่ this is stone นายสโตนของเรา เดี๋ยวจะเปิดรูปยังไงดี ให้มันขึ้นได้ อ๋อ เดี๋ยวมันจะมีให้เลือกนะครับว่าจะเป็นสโตนเวอร์ชันไหนนะครับครับสำหรับ EP 2 เนี่ยที่ผมคิดไว้นะครับสำหรับการที่เราจะตั้งเป้าอะไรดีนะครับ การตั้งเป้าของผมเนี่ยผมตั้งว่า Rival เนี่ยผมจะทำให้ได้ไปถึง rank สิงโตให้ได้เลยนะครับ ก็คือ rank 1นะแล้วก็ส่วน FUT Champion เนี่ยมันมีระดับชั้นมันอยู่นะ เราตั้งเป้าง่ายๆก่อนเลยกันครับ เป็น Rival นะครับ ไปอยู่อันดับ1ครับคุณผู้ชมมาดูกันว่า Rival ผมจะไปอยู่อันดับ1ได้หรือเปล่ามาเรามาเปิดเกมแรกกันดีกว่า ไม่ต้องพูดช้ารำเพลง เพราะว่าผมรู้สึกว่าจุดบอดของทีมผมเนี่ยคือลุงเฮียโร่คนนี้นะครับ ชายผู้นี้แหละที่อยู่ข้างๆดอนดารุมาน่าลุงก็แอบยิ้มเล็กน้อย
Well, that was it a
ไปฝั่งเขาว่าใช้ได้อยู่นะครับ
Well, a quick start to the game and well suited here today, and I'm sure
มาเด้
drilled that into
start สวย
And now the visionary Lewandowski.
เลวี่ 1-0
Nicely for starters.
เลวานดอฟสกี้ messi มาแล้วใส่ก้อยสวยมาแล้วฟริมปง จังหวะสวนกลับ
Good width here. And the cross goes in.
น้องโชได้จบแล้วได้จบสต็อปเปอร์ เอ้า โอ้โหสต็อปเปอร์ ไอ้บ้าจุดโทษเฉย คุณผู้ชมซ้ายขวา
Well, he's avoided the booking, but the complaints continue.
ซ้าย
In it goes!
ซ้ายปะล่ะ ทำหน้าไปก่อนมะนม
Well, the flag was up in good time, bringing that move to an end.
ไป
Just got to be more patient there. He's gone too early.
หมายแล้วกานาโช
Fruitful looking attack.
กานาโช ทำลายเกมรับ ไม่ได้ เลวิซัดก่อน
This corner situation.
Just listen to these fans.
เลวานดอฟสกี้ ไอเสียไปก่อนพนมมา ไป เอา messi หลุดดิ messi หลุดดิเอาล่วงไปแล้ว คุณผู้ชมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะดักผมยิงกลางนะครับแต่ว่าผมจะไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่าผมคือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ อุ้ยซัปเปอร์ ไปไหนเอ้ย โอ้โหโดนง่ายมากเลยอะลุงเนี้ยโดนจุดเบลเฮ้ย นี่เขาไม่สับ แซบโยนะครับ โอลีเซ่ โอลีเซ่ชูดเบลสตอปเปอร์โอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวแก้เกมก่อนโอ้โหไม่ดีเลยจังหวะนี้ เสร็จดิไป ตัวนู้นต่างหากไป
Nicely over the top.
อามัด อามัด
Lionel Messi.
โอ้โห อามัด messi จุดเบล มาตะ เมนดี้ เมนดี้ ไม่ถึงโอ้โห โอ้โห เจอกิดมัน2ดอกเข้าไปครับเงียบกริบครับตอนนี้ ไม่เกมแรกจบด้วยการพ่ายแพ้นะครับ อ่ะ
Jason to me in the commentary box is Stuart Robson. And we've got action
กาโช
Rivals League coming right up. Stuart, tell us about your pre-match thoughts. Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield
1-0
And it must be!
เลวิ
Dealing with the danger.
เมนดี้ ผมลองซัด ชูเปล โค Palmer มารับโค Palmer มาแล้วโค Palmer
Promising sequence.
Palmer
Can he create an angle?
เลวิ Palmer ชาบี วิ โอ้โหอะไรมันหลุดง่ายขนาดนั้นวะ สวัสดีบาสุดยอดครับ เฮ้ย โอ้โหลูกนี้ ส่งแขกเลยโอ้โห
Defensive intervention there.
หมาย messi ดาโช เลวี่สวยครับ ตีเสมอได้อย่างรวดเร็วครับ สวย จุดเบลไปแล้วครับ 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 ไปอยู่
Given away by the old boys.
โค Palmer
Can he pick out?
ไป
Very effective pass.
โค Palmer เจอน้องหนาวเข้าไปเด้
It's with Diallo.
เดี๋ยว โอ้โหแล้วดูลูกหนีดิ ไม่น่าโอเค โอเค ไปแล้ว เอาหมดเวลาก่อนครับโอเค1 win ครับ ทำได้ นี่นั่นคุณผู้ชมผมไปอีโวน้องรักผมมานะครับมันซิ่งขนาดนี้ อย่างที่เห็นเลยครับมันยังไปได้ต่อนะครับสำหรับเรนโดกานาโช Evolution นี่ไป แล้วก็ quest ของมันคือ2 win กับอีก3 play นะครับ ได้ไม่ยากอะไร สวยไป messi ออกบอลสวย ดูการทำลายเกมรับ หายดิ โอ้โหไปแล้ว ไอ้หนู
With the ball once more.
เอ้ยยังไม่ได้ โอ้โหอะไรวะแย่งไม่ได้ โอ้ไม่น่าเสียเลยลูกนี้ เสียดาย โอ้โหเออร์ลิงฮาแลนด์ หมายกันใหญ่แล้วคุณผู้ชม2ลูกแล้ว
See them throwing this one away.
ไปเราต้องกลับสู่เกมก่อน อุ้ย messi กลับสู่เกมแล้วครับ เสร็จไป เอามา โอ้โห อยากได้อยู่ เอามา ลองเลย จุด คานาโช โค Palmer หายนะ โค เอาไปก่อน เลวี่ จบครึ่งแรกแบบว่าเรา ตอนนี้โมเมนตัมเริ่มกลับมาหาเรานะครับตอนนี้ต้องตีเสมอให้ได้เร็วที่สุดตอนนี้
You know, it's always good time for Slav polka.
หลุดนะเอาดี เมื่อ โค Palmer กลับสู่เกมแล้ว
Bring the beats.
หลุดนะไปนาโช เอาไปก่อน มาสิ ชาบี โคบามา น้องหนาวเว้ย วู้ ไป ผมน่าจะใจเย็นกว่านี้หน่อยเอาแต่โคบาเมอร์แย่งได้ โคบาเมอร์ออกเลยอานาโชไป แล้วก็นาโช กา แล้ว messi
What a trumpet!
เลวี่โอ้ finish
It's time for polka!
ไป วู้ฮู้ ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ EP 2 ก็ไม่รู้ว่ามันกันหรือเปล่าครับแต่ต้องบอกว่าผมพยายามคือใจผมอะอยากจะเล่น5แมตช์แล้วก็ตัดลงนะครับแต่ว่านี่เดี๋ยวลองเป็น3แมตช์เลยกันดูว่าแบบจะชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบกันเดี๋ยวผมอาจจะเป็นอัดเป็น5แมตช์ให้นะครับแต่ถ้า ยังไงอันนี้ก็เดี๋ยวขอตัด part เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับถือว่า นี่ครับน้องหนาวผม the แบกเลยถือว่าผมไปทำ sbc มานะครับสำหรับโค้ช Palmer นะครับ มาสำหรับ EP 2 นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนี่สุดยอด โค้ช Palmer